แฟนหนูเขามีแฟนหน่ลแล้วค่ะหนูอยากรักออกจากห้องนี้แล้วแลกับเออแฟนหู่ทำไมแฟนหนูเขามีแฟนหน่อยแล้วค่ะ หนูก็เลยเสียใจเหรออือมีแฟนคนเยอะแนะหนูอยากลากออกจากห้องนี้แล้วเอาแล้วจะไปอยู่ไหนอ่ะจะไปอยู่ห้องพ้นที่หนูเืต้องอยู่อนรบาลก่อนแล้วก็ค่อยจะไปอยู่ห้องอื่นได้<ะ>ไม่เป็นไรอ่ะห้องอารามบาล มาไม่เป็นไรคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวโตวขึ้นไปหนูก็จะเจอคนอื่นจีอาจจะหลอกว่านี้ก็ได้อาจจะนิสัยดีกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องร้องไห้หนูก็หน้าตาสวยเดี๋ยวหนูก็เจอคนอื่นแต่ร่นพี่คนนั้นนะ่ะเขาบอกว่าเแอนมาเขาสวยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกหนูก็สวยเหมือนกันทุกคนมีดีในตัวเองไม่ต้องเสียใจนะคะแล้วเป็นแฟนกันนานหรือ,อยังอะแต่ตั้งตอนนี้อมคุณครูเราพูดแบบนี้ได้ไหมคะอ่าไม่พูดก็ได้